นั่นไงพี่พูดเลยว่า2อันก็ตุยแล้วค่ะทุกคนแค่ทั่งหล่นใส่หัว2อันตุยเย่ไปแล้ว มันแปลกมากเลยที่เราสามพี่น้องตระกูลหัวม่วงชมพู เล่นอยู่ใน Minecraft แล้วไม่มีวันตายใช่ไหมงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันมีวิธีการตายแบบไหนบ้างนะพี่อยากจะรู้มากเลยอันดับแรกคืออะไรดีตกจากที่สูงตายไหม นะ มาทุกคนเราหาที่สูงกันเถอะเอาล่ะถึงเวลาแล้วตอนนี้เราอยู่จุดสูงสุดของชีวิตเลยล่ะพี่พูดเลย <laughs> ไม่มีอะไรสูงไปกว่านี้แล้วล่ะพร้อมนะ1 2 3ไปเลยฟู เออเฮือ พี่มั่ง โอเคเราไปดูอันต่อไปกันดีกว่าว่าเราจะตายแล้วเกิดใหม่เป็นยังไงบ้าง อันล่ะต่อไปจะเป็นการโดนยาพิษตายไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงทุกคนสุมหัวสุมหัวสุมหัวกันพร้อมนะเราจะมาตายไปด้วยกัน <laughs> เออเฮือโอ้โหเออเฮือโอ้โหโอ้โหเกือบโอ้โห เดี๋ยวเฟรมไปแล้วเหรอ เฟรมไปแล้วล่ะพี่ตาเราสองคนละเออ ไปแล้วเฟรมไปก่อนเราอีกเฟรมรีบ ต่อไปเป็น basic พื้นฐานเลยนั่นก็คือการจมน้ำตายไปทุกคนวิ่งตามพี่มา เอาละเอ้าทำไมไม่จมไม่ตายอ๋อขุดขุดทุกคนขุดขุดขุดลงไปยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ ยืนไว้ยืนไว้ฮะบอกหน้ากันบอกหน้ากัน เราต้องรับ damage ความเจ็บปวดไปด้วยกันนะ โอ้ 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 อะฮู โอ้โห อะฮะอีฮิวโอ้โห ไปพี่จะไปแล้ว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  พี่ไปแล้วล่ะน้องๆทุกคน ไปกันหมดแล้ว วิธีพื้นฐานอีกอย่างหนึ่งก็คือเห็นอะไรส้มๆไหมพี่ว่ามันคือ orange juice orange juice จะคือ ใช่แล้วเอาไปเลย มาพี่ลองมั่ง เอาล่ะต่อไปเราก็คือว่าเราจะต้องติดไฟตายแต่ว่ามันไม่ค่อยมีไฟเท่าไหร่นอกจากเราจะไปตกลาวาอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีนี้ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เฮือย่างตัวเองซะลูกย่างตัวเอง โอ้โหช้ามากเฮ้ยติดไฟช้ามากเลยอ่ะ เออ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 โอ้ <laughs> ติดไฟตาย เอาละเห็นอะไรบนหัวกันไหมทุกคน นั่นก็คือ ดินถ้าดินหล่นใส่หัวจะตายไหมอ๋อไม่ใช่มันคือทั่งอ่ะพี่เอาทั่งเอาไว้บนหัวอ่ะเราจะดูว่าเราจะต้องโดนทั่ง กี่อันเราถึงจะตุยเย่กันนะครับผมไปเลยขุดได้ไหมเนี่ยดินเนี่ย โอ้โห อันที่หนึ่งโอ้โหพี่ว่าสองอันก็ตุยแล้วแหละพี่ว่านะพี่ว่าสองอันก็ตุยแล้วนะพี่ว่า นั่นไงพี่รู้เลยว่าสองอันก็ตุยแล้วค่ะทุกคนแค่ทั่งหล่นใส่หัวสองอันตุยเย่ไปแล้วทำไมต้องทำตั้งเยอะตั้งแยะวะ แล้วก็วิธีตายอีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือโดนซอมบี้กัดตายโอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนี้โอ้โหนี่มันอะไรเนี่ย มาทุกคนเราจะต้อง รอดไม่พี่ต้องรอดพี่ต้องไม่ตายเฮ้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 ย นั่นไงมันมาเยอะจัดเลยอันเนี้ยมันเยอะไปพี่ว่า แล้วก็วิธีต่อไปที่เรา น่าจะตุยกันแน่ๆเลยมารวมตัวไว้นะเดี๋ยวพี่จะวางอะไรไว้รอบๆทุกคนเองไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัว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  เอาละพร้อมพี่พร้อมเหมือนกันมาพร้อมทุกคนพร้อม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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ตายว่ะเฮ้ยทำไมอะ เฮ้ย พี่พูดเลยว่าเลือดไม่ลดเลยแม้แต่กระตุยเดียว และมีวิธีการหนึ่งง่ายๆเลยอันนี้เฟรมแนะนำก็คือกินเนื้อซอมบี้เน่าแล้วก็ให้ติดพิษตาย เอาแล้วเอาแล้วติดละติดพิษละโอ้โหตัวเป็นขุยโอ้โหตัวขุยตัวเหม็นเลยตัวเหม็น ตัวเหม็นตัวเหม็นโอ้โหตัวเหม็นเลยโอ้โหตัวเหม็น เออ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  เอาละ ทางเจ้าของเกมเขาได้แจ้งว่าวิธีการตายง่ายๆอีกวิธีหนึ่งที่ทุกคนจะต้องตายแน่ๆถ้าเกิดว่าขุดอีหินเนี่ย bedrock เนี่ยได้นั่นก็คือ ตกโลกตายเพราะฉะนั้นพร้อมกันไว้ <laughs> แต่ว่าอีหิน bedrock เนี่ยมัน <laughs> ขุดไม่ได้อยู่แล้วไงมันขุดไม่ได้นะพี่ขุดไม่ได้หรอก พี่ก็ใช้วิธีการโปรนิดนึงในการทุบมันออกไป เพราะพี่อยากลองท้าความตายพร้อมนะทุกคน1 2 3ไปว้า สามทีเท่านั้นแหละแอกแอกแอกแค่นั้นแหละตายเลย เอาล่ะมันมีอีกวิธีหนึ่งที่เฟรมแนะนำกับพี่เฟรมบอกว่าวิธีนี้ตายได้แน่นอนเลยค่ะพี่เกสหนูเชื่อว่าเราจะต้องตายกันตุยเย่แบบตายแบบเอื้อเลยนั่นก็คือขึ้นไปเหยียบบนต้นกระบองเพชร อ่ะพี่ก็เชื่ออย่างนั้น มันจะทรมานโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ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 จังเลยโอ้ยเจ็บตูดโอ้ยเจ็บตูดโอ้ยเจ็บเจ็บตูดเอาไปเฟรมไปก่อนวะ เจ็บตูดโอเคเรียบร้อยนะ เจ็บตูดเหลือเกิน เอาล่ะอีกวิธีหนึ่งก็คือโดนหมาป่ากัดตายเพราะฉะนั้นทุกคนหากันคนละตัวแล้วฟาดมันฟาดมันอึ๊บเฮ้ยมันตาแดงแล้วโว้ยมันตาแดงแล้วไม่นะไม่นะมันมาแล้วมันมาแล้วมันมองได้แล้ว เฮ้ยมันตาแดงมันตาแดงโอ๊ยเอาพีพีถูกฆ่าโดยหมาป่าเฮ้ยเฮ้ยมันตาแดงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ยมันกัดแรงมากเฮ้ยน่ากลัวนะเนี่ย โอ้โหเสียงน่ากลัวมากอะ ว่าไงลูก น่ารักโอ้โห ตายแล้วโดนหมากัดตายทุกคน นี่ก็คือเป็นวิธีการตายของเราสามพี่น้องนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาตายโดยการที่แบบว่าเราฆ่ากันเองดูสิว่าถ้าเราฆ่ากันเองมีผู้ช่วยในการฆ่าจะเป็นยังไง เพราะครั้งนี้เนี่ยเป็นคือการตายด้วยตัวเราเองแบบถ้าเกิดว่าเราไม่มีเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วเราตายด้วยตัวเองเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะฆ่าพี่ฆ่าน้อง ยกตัวอย่างเช่น อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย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 เอื้อเอื้อเอื้ออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทำไมฉันโดนลุมวะเนี่ย
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGresS 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกมเล่นเน็ตลื่นไหลไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลยงานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย